โรงเรียนอนุบาลสบเมยคอนผึ้ง สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 2 โรงเรียนอนุบาลสบเมยคอนผึ้ง ตั้งอยู่เลขที่ 23/1 บ้านคอนผึ้ง หมู่ที่ 5 ตำบลแม่ขะตวน อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เขตพื้นที่บริการ 2 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ 5 บ้านคอนผึ้ง และหมู่ที่ 7 บ้านแพะหลวง วิสัยทัศน์ โรงเรียนอนุบาลสบเมยคอนผึ้ง จัดการศึกษาให้ได้มาตรฐานการศึกษา พัฒนาบุคลากรสู่มืออาชีพ บริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม มุ่งเน้นผู้เรียนให้มีความรู้ คู่คุณธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี บนพื้นฐานเศรษฐกิจพอเพียง คำขวัญโรงเรียน มารยาทดี มีคุณธรรม นำประชาธิปไตย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ข้อมูลบุคลากร นายนพดลเพียรงาน ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสบเมยคอนผึ้ง ครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 14 คน ข้อมูลนักเรียน ปีการศึกษา 2567 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 99 คน การบริหารงานโรงเรียนอนุบาลสบเมยคอนผึ้ง ฝ่ายวิชาการ นายนนท์ประวิทย์ ขิระนะ หัวหน้าฝ่ายวิชาการ รับผิดชอบงานหลักสูตรการสอน งานนิเทศการศึกษา งานวัดผลประเมินผล งานส่งเสริมวิชาการ งานรับนักเรียน DMC สคูมิก งานพัฒนาสื่อและนวัตกรรมแหล่งเรียนรู้ ฝ่ายบุคคล นางสาวอรชาทองประดิษฐ์ หัวหน้าฝ่ายบุคคล รับผิดชอบงานพัฒนาบุคลากร งานวางแผนอัตรากำลัง งานวินัยครู งานส่งเสริมสวัสดิการครู และงานนโยบายภาครัฐ ฝ่ายงบประมาณ นางสมศรีศิราชาญ หัวหน้าฝ่ายงบประมาณ รับผิดชอบงานบัญชีและการเงิน งานบริหารพัสดุ งานแผนงบประมาณ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป นางโสภาเปล่งชวีวัน หัวหน้าฝ่ายงานบริหารทั่วไป รับผิดชอบ งานกิจกรรมนักเรียน งานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน งานกิจกรรมชุมนุม ยาเสพติด งานธุรการ งานอนามัยโรงเรียน อาหารกลางวัน งานสหกรณ์โรงเรียน และงานอาคารสถานที่ โรงเรียนสุจริต โรงเรียนอนุบาลสบเมยคอนผึ้ง ได้รับรางวัลดังนี้ IQA Award ระดับดีเด่น สถานศึกษาขนาดกลาง ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา 2565 ได้รับโล่รางวัลโรงเรียนจัดกิจกรรมสหกรณ์ดีเด่น ตามโครงการประกวดกิจกรรมดีเด่น ประจำปี 2565 ได้รับโล่รางวัลเป็นสถานศึกษาต้นแบบการประกันคุณภาพระดับห้องเรียน ได้รับรางวัลเพชรสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 2 ประจำปี 2566 ชนะเลิศเหรียญทองสถานศึกษาขนาดเล็กดีเด่นด้านการบริหารการจัดการ Best Practice ของโรงเรียนอนุบาลสบเมยคอนผึ้ง ได้รับการคัดเลือกผลงานแนวทางวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านทักษะอาชีพ โรงเรียนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดารและพื้นที่เกาะประจำปีงบประมาณ 2566 ระดับดีเยี่ยม ได้รับรางวัลดีเด่น โรงเรียนที่มีรูปแบบปฏิบัติที่ดี Best Practice กิจกรรมลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ Active Learning ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา แม่ฮ่องสอนเขต 2 ปีการศึกษา 2567 ได้รับการประเมินสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดการเรียนรู้และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง